กินน้ำผึ้งป่าอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ว่า ตอนนี้เราก็สอดสายสายตาหา หาเห็ดนะคะเผื่อมันจะมีเห็ด
เห็ดป้าเห็ดน้ำ
เออ เผื่อมันจะมีเห็ด อ่า เห็ดผึ้ง เห็ดตับเต่า ภาษากลางเรียกเห็ดตับเต่า แต่ว่าบ้านเราเรียกเห็ดผึ้ง เรียกเห็ดเผิงเนาะเพชรเนาะ
เออเห็ดเพิง
เออ มีบ่บุ
เห็ดตับเต่าน่ะล่ะ
แต่ว่าบ้านอื่นจังหวัดอื่นเขาเจ้าออกแล้วดิ
ออกคือกัน
เออ แต่ว่าบ้านเฮานี่บ่ทันได้ออก
ของเขาออกหลายเที่ยแล้วออกหลายเที่ยแล้ว
อ๋อ ออกหลายเทื่อแล้วบ่
นี่ต้นกล้วยน้อยนี่หมากกล้วยน้อย
ใส่ใส่อย่าฟ้าวเด็ดเด้อ
บ่บ่ทันเด็ด นี่
ใส่
มันก็ขึ้นแซมกันกับ
กับหมากอันนี้บ่
เออแมน
หมากอีหยังเนาะ
หมากนี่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 หมากกล้วยน้อย
อ๋อ เออ
นี่
อันนี้
หมากกล้วยน้อย
นี่ลูก ไหน
ลูกกล้วยน้อยแล้วหมากอหย่างทั้งภาษาไทย
ภาษาไทยก็เอิ้นว่าลูกนมแมว
โอ้
นี่นี่เพื่อนๆเห็นไหมฮะ อ้าว อยู่ไหนล่ะ
กินได้
กล้องอยู่ไหน
หมากพี่พวนเขาเอิ้นอย่างไร
เออดอกพี่พวนนั่นแหละนี่อะ นะเพื่อนๆดูสิ อันนี้ อันนี้คือลูกที่ยังไม่สุกของมันนะคะเพื่อนๆ ถ้ามันสุกแล้วก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ หวาน ดอกมันก็จะหอมมากเลยนะ
หอม
เออ
หอมเย็นเย็น
หอมเย็นๆ ตลบอบอวนทั่วป่าเลย
หอมคือนมแมวน่ะล่ะ แม่นอยู่
เออหอม
แล้วพ่อเขาเอิ้นหมากนมแมวน่ะไหม
นั่นแหละ นี่ จะออกดอกเป็นช่อๆแบบนี้นะคะ ช่อๆพุ่มๆ เขาเรียกว่าอะไรไม่ทราบ นะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูต่อไป ไม่ละ ไม่ละความพยายามที่จะดูเห็ดนะคะเพื่อน <laughs> ตอนนี้น้ำก็
น้ำกำลังจะเข้า
กำลังจะขึ้นนะเพื่อนแบบเหมือนเหมือนเหมือนว่ากำลังจะท่วมน่ะ ปริมปริมแล้ว ปริมปริมปากแล้ว
ไหลลงมาแล้ว
คือมันชุ่มมากเห็ดมันก็ไม่ออกใช่ปะ
แม่นคันชุ่มหลายเห็ดบ่ออก
เออ
อืม
มันต้องแบบว่า อัน ตก
แบบชุ่มๆแบบบ่มีน้ำไหลบะหลายปานนี้
อืม ตอนนี้เรากำลังเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาหาหน่อไม้นะคะเพื่อน
เดินมา
เออ กำลังเดินเปลี่ยนป่าใหม่แล้วค่ะ แต่ก็กำลังให้ดูบรรยากาศโดยรอบ อ่ะ
อากาศดี
อากาศดีมากเลยนะคะเนี่ย
ปลานี่ก่อน
ตามชนบทบ้านเราบรรยากาศบ้านๆ หากินแบบบ้านๆ ทางนี้เออ ต้นว่า นะก็นี่ก็คือป่าหน่อไม้เห็นไหมคะเพื่อน ป่าหน่อไม้ ที่เราจะบุกเข้าไปกัน <laughs> จะบุกเข้าไปกันนะคะ อันนี้ก็จะมีน้ำเนี่ย นี่ถนนที่เดินไป อ๋อ ก็จะมีพวกเปลือกหอย เปลือกหอยเยอะแยะ ไม่เสียงนกร้อง เพชรนี่ใส่ล่ะ
ทางเจ้าเขาบ่ได้ดอกมันต้องรออยู่นอก
อืม
ค่ะใช่เอาอยู่นอก
รออยู่ข้างนอกเนี่ย ดูน้องสาวหักออกมา เดี๋ยวต้องบุกป่าออกไปอีกนะเพื่อนๆ โอ้ แต่ไม่เป็นไรเพื่อเพื่อนๆ ทนได้ ขนาดนี้เหงื่อออกเต็มตัวแล้วโชค โชค ชุ่มโชคเลยเหงื่อ อ่า ได้ยินเสียงไหมคะเพื่อน น้องสาวกำลังสับอยู่ ดูบรรยากาศโดยรอบเลยนะเพื่อน นี่ กอหน่อไม้น้ำหน่อไม้อะ โอ้คือจังสีน้อยใหญ่เนาะสู
นี่แถว
นี่นะคะเพื่อนๆที่เมื่อกี้ที่เราบุกป่าเข้าไป
สองกอ
บุกดงหนามเข้าไปเนี่ย ใหญ่ๆเลย โอ้
นี่ค่ะ
เออดูนี่ใหญ่ๆ
ใหญ่ๆ ใหญ่ๆใหญ่ๆ
ใหญ่ๆนั่น ไอ้อย่างเงี้ยเวลาเนี้ยมันจะหอมเนาะ ที่มัน
มันแดงๆอืม
แดงๆกว่านี้ หอมแบบ
จะกระเต็มกระสอบแล้วจะกลับแล้ว
เออ เอาแค่นี้ก็พอแล้วเรา
<laughs> มันจะไม่ไหวจะแบกไม่ไหว
เราแบกไม่ไหวแล้วเนี่ยดู
ไม่มีผู้ชายมาด้วย
เออ ทำนี่ก็พอแล้วเนาะ
นี่นี่
เออโอ้เนี่ย
เต็มกระสอบแล้ว
เต็มเลย เต็มกระสอบเราแหละ พอแล้วล่ะพี่น้อง
<laughs>
<laughs> โอ้ หัวชุ่มโชกไปหมดแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะคะเพื่อน กลับทางใดเหรอเพื่อน
นี่ค่ะ
ทางเก่าเขาบอก
เนี่ย
เออ
ถ่ายวิวตามป่า
เออ คุณ
ตอนออกตอนกลับ
นี่ ทางเรามามาหันนะเพื่อนพี่น้อง
แม่น
มีแต่ปลาหญ้าปลาหยัง
ป่าชุมชนชาวบ้านมาหาฟืนแห้งไปนั่น
เออ อันนี้
ไปเป็นเชื้อ
หน้าแล้งก็ หน้าแล้งก็มาตัดฟืนเนาะ
ฟืนแห้งไปเป็นเชื้อใบ
เออ ไปทางใดอีกบ่นี่
นี่นี่
ใส่
นี่ นี่แหละทางออกของ
นี่บ่
อืมแม่น
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะเพื่อน เดี๋ยวถึงบ้านแล้วเจอกันนะคะ